สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหัวข้อที่ว่าคนที่เงียบหายไป เขาจะติดต่อมาไหมในช่วงนี้นะ มันเป็นดวงโดยรวมดังนั้น อาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ อันนี้กองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามตั้งสมาธินึกถึงหน้าคุณแล้วก็เลือกกองที่คุณรู้สึกชอบได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าอยากดูดวงส่วนตัว ติดต่อรายละเอียดได้ที่ Facebook มาดามรัญจวนช่องดูดวงนะคะ มาดูกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ เขาคนนั้นที่คนกองที่หนึ่งกำลังคิดถึงเนี่ย เขาจะติดต่อมาหาคนกองที่หนึ่งไหมในช่วงนี้ อ่าจริงๆแล้วมีโอกาสที่จะติดต่อมานะคะ แต่ว่าการติดต่อมาเนี้ยอาจจะไม่ได้เอ่อเป็นในแบบที่เราคิดหรือความสัมพันธ์เป็นไปในแบบที่รูปแบบที่เราอยากให้เกิดนะ แต่มีโอกาสที่จะติดต่อมาสูงนะคะ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะ ยังไงก็ให้กำลังใจคนกองที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ในที่นี้อีกทางนึงก็คือบางครั้งคนกองที่หนึ่งอาจจะต้องเป็นฝ่ายติดต่อเข้าไปก่อนก็ได้เช่นกันนะจ๊ะ มาดูคนกองที่สองค่ะ คนที่เลือกสัญลักษณ์นี้นะจ๊ะ ว่าเขาคนนั้นที่คนกองที่สองกำลังนึกถึงอยู่เนี่ย จะติดต่อมาหาคนกองที่สองไหมในช่วงนี้ อืม บอกเลยว่า เอ่อ อาจจะยังนะคะ แม้ว่าเขาจะคิดถึงคนกองที่สอง แม้ว่าจะมีการแอบส่องแอบมอง แอบนึกถึง แต่เนื่องด้วยบางคนอาจจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง มีความห่างไกล มีความห่างเหิน แต่ช่วงนี้ถ้าเกิดเขาคนนั้นเป็นคนที่เงียบหายไปบอกเลยว่าอาจจะไม่ใช่ช่วงนี้ที่เขาจะติดต่อกลับมานะ เหมือนเขาเลือกที่จะนิ่งทบทวนบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างในอนาคตได้ค่ะ ยังไงให้กำลังใจคนกองที่สองนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะไม่ต้องไปซีเรียส แล้วก็มาถึงคนที่เลือกกองที่สามนะคะ มาดูกันว่าคนที่คุณเลือก คนที่คุณนึกถึงเนี่ย เขาจะติดต่อมาหาคุณไหม คนที่เงียบหายไป ในช่วงนี้ ขอสามใบค่ะ อืม บอกเลยว่าคนกองที่สามยิ้มแก้มปริได้เลยนะคะ มีโอกาสได้ติดต่อกลับเข้ามาและมีการพูดคุยปรับความเข้าใจกันนะจ๊ะ แล้วก็ในที่นี้อาจจะมีสื่อช่วยเช่นเพื่อนฝูง อะไรอย่างนี้เป็นตัวช่วยในเรื่องของความสัมพันธ์ได้นะคะ แล้วก็ตัวเราก็ต้องใจเย็นๆหน่อยนะ แล้วก็ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใน Facebook ได้นะคะ มาดามรัญจวน ยังไงวันนี้ไปก่อนนะคะ เชา